พิธีทอดกฐินสามัคคีปลดหนี้ที่ดินและสร้างทุกสิ่ง วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง บุญยสถานส่งเสริมศีลธรรมสร้างพระสร้างคนดี สร้างมากว่า สิบสอง ปี จุดเริ่มต้นแห่งความดีงามบนพื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่ ในราคา ห้า ล้านบาท ซึ่งต้องใช้ปัจจัยที่ได้รับจากการทอดกฐินและทอดผ้าป่าในการผ่อนชำระค่าที่ดินมาจนถึงวันนี้ ยังเหลือหนี้สินอีกจำนวน สอง ล้านกว่าบาท ในปีนี้ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางจึงได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ปลดหนี้ที่ดินและสร้างทุกสิ่งขึ้น ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ณ พื้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง เพื่อเป็นบุญตามพุทธประเพณี และจะได้รวบรวมปัจจัยบริวารกฐิน ช่วยปลดหนี้ปลดกังวลต่อไป พิธีกรรมเริ่มขึ้นในเวลา สิบสามนาฬิกา คณะประธานกฐินและสาธุชนตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐิน เวียนประทักษิณรอบศาลาปฏิบัติธรรม และเคลื่อนขบวนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี
พระโพธิสัตว์ จะรือสัตว์ คนสัตว์ หรือวัฏฏะนี้ ด้วยปณิธาน ทานกล้าพร้อมยอมพลี ทุกอย่างก้าวนี้ไกลเกินกว่าจักรวาล ยิ่งกว่าสิ่งไหน นักพบเทวา ลงมา ไม่มีอะไร ทุกยากเพียงใด ไม่หวั่นไหว สร้างบารมี เพราะเราคือ วงบุญ พระโพธิสัตว์ จะรือสัตว์ คนสัตว์ หรือวัฏฏะนี้ ด้วยปณิธาน ผ่านกล้าพร้อมยอมพลี ทุกอย่างก้าวนี้ ไกลเกินกว่าจักรวาล ภพอนันต์ ห้วงมหันต์ อันกว้างใหญ่ จะก้าวไป ดังตะวัน ที่ฉายฉาน จะตามติด มหาปูชนียาจาร
ท่านประธานสงฆ์คือพระมหาธนาวิทย์ธนวิชโย ประธานโซนเหนือหนึ่งนำคณะสงฆ์และสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย สาธุชนกล่าวคำอาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล หลังจากนั้นคณะสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ใสเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เวลา สิบสี่นาฬิกา ท่านประธานบุญกฐินในปีนี้คือกัลยาณมิตรพรพันธ์สุพรรณวรรษา กล่าวคำถวายผ้ากฐิน และถวายผ้ากฐิน
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พระสงฆ์กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน สำหรับพระภิกษุผู้รับกฐินในปีนี้คือ พระธรรมธรชาญจิต ญาณยุตโต ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง
ชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
หลังจากนั้นผู้แทนสาธุชนกล่าวคำถวายไทยธรรม กล่าวคำอธิษฐานจิต สาธุชนพร้อมใจกันถวายปัจจัยไทยธรรม ท่านประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พร
ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว สุขใจเหลือเกิน สองมืออัญเชิญด้วยใจสกาว
การทอดกฐินจัดเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก เพราะจำกัดด้วยกาล คือต้องถวายภายในหนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษา และต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น จะถวายเจาะจงด้วยพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้ การทำบุญทอดกฐินครั้งนี้จึงได้บุญมาก ซึ่งนอกจากจะทำถูกต้องตามพุทธประเพณีแล้ว ยังได้มีส่วนในการปลดหนี้ให้กับศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง บุญยสถานที่สร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดี ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมา ท่านเจ้าภาพแม้จะมาในภายหลังก็ได้บุญใหญ่เสมือนผู้ที่ได้มาในยุคแรก คณะสงฆ์เมื่อได้ปลดกังวลแล้ว ก็จะได้มีกำลังใจในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ไปสู่ใจของชาวโลกตลอดไป
ขอตามติดไปเพื่ออยู่เคียงข้าง
ทุ่มเท ตัดใจ สร้างบุญ ทุกอย่าง ตลอดเส้นทางไม่พรากจากกัน